สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสพระราชทานแก่ปวงชนชาวไทยในโอกาสขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ในโอกาสที่จะเริ่มต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้าขออำนวยพรปีใหม่แก่ท่านทั้งหลายโดยทั่วกัน ข้าพเจ้ารู้สึกประทับใจที่ท่านทั้งหลาย มีน้ำใจไมตรี ร่วมกันจัดกิจกรรม และงานฉลองวันเกิดครบหกรอบ ให้ข้าพเจ้าอย่างงดงาม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา งานที่จัดให้นั้น มีมากมายหลายสิ่งหลายส่วน ซึ่งแต่ละคนแต่ละฝ่าย ต่างดำเนินการในส่วนของตน อย่างเต็มกำลังความสามารถ จึงขอขอบใจทุกท่าน มาณโอกาสนี้ ในปีที่แล้วมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นหลายอย่าง เรื่องที่ควรแก่การชื่นชมเป็นพิเศษ คือความสำเร็จในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกและพาราลิมปิก อันเป็นกีฬา นัดสำคัญที่สุดของโลก แต่ก็มีเรื่อง ที่น่าเป็นห่วงเกิดขึ้น เช่น อุทกภัย ซึ่งทำให้ประชาชนหลายจังหวัด ต้องประสบ กับความเดือดร้อน ข้อนี้ น่าจะเป็นเครื่องเตือนใจอย่างสำคัญว่า วิถีชีวิตของคนเรานั้น ย่อมมีทั้งความสุขและความทุกข์ ผ่านเข้ามาเสมอ แต่ถ้าเรา ทุกคน ร่วมแรงร่วมใจกัน ร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน ตั้งใจปฏิบัติภาระหน้าที่ของตนอย่างดีที่สุด เท่าที่แต่ละคนจะสามารถกระทำได้แล้ว ก็จะช่วยให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆ และดำเนินชีวิตได้ ด้วยความผาสุกสวัสดี ในปีใหม่นี้จึงขอให้ประชาชนชาวไทย ตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท ดำเนินชีวิตอย่างระมัดระวัง โดยมีสติรู้ตัว และปัญญารู้คิดอยู่ตลอดเวลา ผู้ใดมีหน้าที่อย่างใดในบ้านเมือง ก็พึงกระทำให้สำเร็จผล เพื่อความเจริญมั่นคง และความสุขร่มเย็นของประชาชน และประเทศชาติ กอบด้วยศรัทธาในความดีเชื่อมั่นในสิ่งที่ดีที่ถูกต้อง ย่อมจะก่อให้เกิดความสุขความเจริญที่แท้จริงและยั่งยืน ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ คุ้มครอง รักษาทุกท่าน ให้มีความสุขกายสุขใจ ปราศจากทุกโศกโรคภัย และประสบแต่สิ่งที่ดีงามตลอดศกหน้านี้ โดยทั่วกัน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานบัตรพระราชทานพรปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แก่ประสบนิกรชาวไทย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานบัตรพระราชทานพรปีใหม่ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แก่ปวงชนชาวไทย โดยด้านหน้าของบัตรพระราชทานพรปีใหม่มีตราประจำพระราชวงศ์จักรีอยู่กึ่งกลาง ด้านล่างซ้ายเป็นพระปรมาภิไธยวปร และด้านล่างขวาเป็นพระนามาภิไธยสธ เมื่อเปิดบัตรพระราชทานพรด้านซ้ายมีข้อความว่าพระราชทานพรปีใหม่พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมทั้งทรงลงพระปรมาภิไธยและพระนามาภิไธย ส่วนด้านขวาของบัตรพระราชทานพรเป็นพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงฉายคู่กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในกรอบลวดลายสีทอง ด้านบนของกรอบบัตรพระราชทานพรมีตราประจำพระราชวงศ์จักรีส่วนด้านซ้ายของกรอบบัตรพระราชทานพรเป็นพระปรมาภิไธยวปรด้านขวาของกรอบบัตรพระราชทานพรเป็นพระนามาภิไธยสธ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐคิวบาในโอกาสวันแห่งชัยชนะการปฏิวัติของสาธารณรัฐคิวบาซึ่งตรงกับวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความว่าพณท่านนายมิเกลมาริโอ ดิอาสกาเนล เบมูเดสประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐคิวบากรุงฮาวาน่า ในโอกาสวันแห่งชัยชนะการปฏิวัติของสาธารณรัฐคิวบาข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดีทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวคิวบามีความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรือง ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาประเทศไทยและสาธารณรัฐคิวบาได้ร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อกระชับความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมือทั้งในระดับทวิภาคีตลอดจนภายใต้กรอบความร่วมมืออาเซียนคิวบา ข้าพเจ้าเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดต่อไปเพื่อสร้างเสริมความเป็นหุ้นส่วนระหว่างกันให้เจริญงอกงามโดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจการแพทย์การสาธารณสุขและความร่วมมือทางวิชาการเพื่อประโยชน์สุขของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายเป็นอเนกประการพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานสิ่งของพร้อมอาหารแก่ทหารที่บาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ วันนี้ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลโทเกรียงชัยประสงค์สุการเจ้ากรมแพทย์ทหารบกเชิญสิ่งของพระราชทานพร้อมอาหารไปมอบแก่ทหารที่บาดเจ็บจากการปฏิบัติราชการสนามเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทหารที่พักรักษาอาการเจ็บป่วยอยู่ณโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าส่วนใหญ่บาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ชายแดนภาคใต้และอยู่ในระยะฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายทำกายภาพบำบัดและรักษากระดูกฟื้นฟูสภาพจิตใจผ่านกิจกรรมสันทนาการรวมทั้งฝึกอาชีพพัฒนาความสามารถให้กลับมาใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้ ปัจจุบันมีนายทหารประทวนและอาสาสมัครทหารพรานพักรักษาอาการบาดเจ็บอยู่ที่อาคารมหาวชิราลงกรณ์และอาคารเวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ารวมสี่นาย พระเมตตาที่ทรงมีต่อผู้ปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติทำให้ทหารที่บาดเจ็บต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณมีกำลังใจและมีความภาคภูมิใจในหน้าที่ที่ปฏิบัติเพื่อประเทศชาติสืบไป คณะบุคคลและประชาชนไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตลอดทั้งวันมีคณะบุคคลและประชาชนเดินทางไปยังพระบรมมหาราชวังเพื่อร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งสำนักพระราชวังจัดสถานที่บริเวณอาคารหน่วยราชการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ให้คณะบุคคลสำคัญได้นำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พร้อมทั้งลงนามถวายพระพรอาทิประธานองคมนตรีและคณะองคมนตรีพร้อมคู่สมรสรองนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีพร้อมคู่สมรสประธานวุฒิสภาประธานศาลฎีกาคณะทูตานุทูตต่างประเทศประจำประเทศไทยสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ส่วนที่ศาลาสหไทยสมาคมมีผู้บัญชาการเหล่าทัพข้าราชการชั้นผู้ใหญ่และผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆอาทิข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกระทรวงมหาดไทยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมกรมควบคุมมลพิษสำนักงานปปท.วุฒิสภากรมทรัพยากรธรณีกรมทรัพยากรน้ำกรมที่ดินกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการกระทรวงการคลังกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกากรมโยธาธิการและผังเมืองสำนักงานสถิติแห่งชาติสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กรมป่าไม้ กรมฝนหลวงและการบินเกษตร สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ กรมการปกครอง กองทัพบก กองทัพอากาศ ศูนย์ไซเบอร์กองทัพบก สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ธนาคารแห่งประเทศไทย กระทรวงพาณิชย์ สำนักงานกพ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กรุงเทพมหานคร มูลนิธิป่อเต็กตึง โรงเรียนจิตรลดา วชิราวุธวิทยาลัย สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา กรมการพัฒนาชุมชน สมาคมแม่บ้านมหาดไทย หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน สถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทย องค์การมหาชน อัยการอาวุโส กรมประชาสัมพันธ์ สมาสภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด เอ ไอ เอส โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย กลุ่ม บี เจ ซี Big C มูลนิธิคุ้มเกล้าเยาวชนคนสร้างชาติ มูลนิธิอุบลรัตน์ในพระบรมราชูปถัมภ์ นอกจากนี้สำนักพระราชวังยังได้จัดสถานที่บริเวณสนามหญ้าด้านหน้าศาลาสหไทยสมาคม ให้ประชาชนทั่วไปได้ร่วมลงนามถวายพระพร ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานปฏิทินหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แก่ผู้ไปลงนามถวายพระพรทุกคนเพื่อความเป็นสิริมงคล จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับ ผมธีรวัฒน์พึ่งทอง สวัสดีครับ